คำถามที่คนชอบถามเกี่ยวกับ forex นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับ forex กันครับคำถามแรกนะครับ ตลาด forex คืออะไรนะครับ ตลาด forex เนี่ยคือตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินระหว่างประเทศครับคำถามที่2ครับ forex ทำกำไรอย่างไรทำจากการซื้อราคาต่ำแล้วก็ขายราคาสูง หรือขายราคาสูงจากที่ซื้อมาจากราคาต่ำครับคำถามที่3ครับ ตลาด forex เปิดปิดตอนไหน ตลาด forex นะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับคำถามที่4ครับ เริ่มต้นเทรด forex ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะฮะคำตอบครับ คุณสามารถเริ่มต้นเทรดได้ครับด้วยเงินเพียง 1 ดอลลาร์ครับผมคำถามที่ 5 นะครับ เสี่ยงแค่ไหนนะครับ forex มีความเสี่ยงสูงมากครับ เพราะราคาสกุลเงินนะฮะ มีความผันผวนสูงฮะคำถามสุดท้ายครับ เทรด forex ถูกกฎหมายในไทยหรือไม่นะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการคุ้มครองในไทยครับ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ forex นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆ แบบนี้เกี่ยวกับการเทรดอีกมากมายครับผม กลุ่มเทรดของเรานะครับ มีแอดมินให้คำปรึกษาตลอดชีพนะครับ มีการสอนพื้นฐานทุกวันพุธครับ แล้วก็มีการสอนแบบ advance เนี่ยในทุกวันอาทิตย์ครับ มี indicator นะครับเฉพาะของกลุ่มเนี่ยให้ใช้ช่วยวิเคราะห์กราฟนะครับ มีแผนเทรดนะครับไกด์ให้ในทุกๆวันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับฟรีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ